สบายดี สวัสดีครับ มาลาบหมูครับมื้อนี้ บ่าวเอกสิมาลาบหมูแซ่บๆกับบรรยากาศฝนตกครับผม นี่กินเองครับผม กินเองกินเองกินเอง แต่ว่า บ่าวเอกบ่มักเผ็ดครับผม ใส่หอมแขกลงไป ครับผม ใส่หอมแขกลงไปครับผม ใส่ผักลาบเราลงไป อันนี้เราสิใส่หั่นใบมะกรูดใส่นำครับผมสิได้หอมๆเนาะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม มักหวานครับ บ่าวเอกมักหวาน ลงไปเลยครับ กินเองครับผม นี่ใส่หลายๆเลยผงนัว ของแซ่บครับ แต่ว่า น้ำมะนาว บ่ใส่หลายครับบ่มักเปรี้ยวครับผม ใส่ปลายช้อนครับผม บ่มักเปรี้ยวน้ำปลาครึ่งช้อนครับ ผงนัวใส่แล้วบ่น้อลืมแล้วเด้นี่ ข้าวคั่วไปหลายๆเลยครับ พริกก็สิประมาณนี้ครับบ่มักเผ็ดครับผม บ่มักเผ็ดบ่มักเผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ เฮ็ดหยัง ผัดหน่อไม้บ่ บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมายกินเลย บ่เปรี้ยวได้ดอก
กินเล่นมื้อนั้นยังบิดท้องอยู่
หือ
แม่นเพิ่นกินนี่นี่บ่จัก
บ่บ่ได้ บ่ได้กินเปรี้ยว เนี่ยเรียบร้อยเลยครับประมาณนี้แหละครับผมกินเองครับผม อืมแซ่บหลาย ลาบหมู มากินลาบหมู นะ เอาเลยจัดการแซ่บๆครับนี่เรียบร้อยแล้วครับผม ออกไปกินกับข้าวสวย กินกับข้าวสวยครับ บ่ต้องกินกับข้าวเหนียว <laughs> กินกับข้าวสวย กับบรรยากาศ บรรยากาศฝนตกครับผมนี่เห็นบ่ฝนตกลาดลูกค้าแล้วมื้อนี้ มากินข้าวกับไอ้ บ่าวเอกเด้อครับผม ฝนตกอยู่ลาดพร้าวตกแห้งเติบครับผม ตกย่ำรัดย่ำมื้อแลงครับก็สิลูกค้าก็สิพุ่นละ ฝนตกเช้าพุ่นละมั้งเนาะครับเนาะจังสิ เพิ่นจังสิแวะมา กินข้าวนะครับ นี่ก็สิกินก่อนลูกค้า <laughs> กินเรียกลูกค้านะ มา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  นำกัน ของแซ่บลาบหมูมื้อนี้ ลาบหมูกินกับข้าวสวยแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับผม